ไปมาดูแบบฝึกหัด 7.1 แบบฝึกหัด 7.1 นี้ก็จะเป็นเนื้อหาของกฎของบอย ชาล เกลุสแซก แล้วก็กฎรวมก๊าซนะคะไปดูข้อ 1 เลย ข้อ 1 ก๊าซชนิดหนึ่งบรรจุอยู่ในกระบอกสูบขนาด 1.5 ลิตร ต้องเลื่อนก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตรเป็นเท่าใด จึงจะทำให้ก๊าซชนิดนี้มีความดันเพิ่มขึ้นเป็น 1.5 เท่า ไม่พูดถึงอุณหภูมิแสดงว่าอุณหภูมิคงที่ก๊าซเดิม เพราะนั้น T และ N คงที่ก็จะใช้สูตร V1 P1 เท่ากับ V2 P2 V1 เท่าไหร่นี่ปริมาตรแรก 1.5 ลิตร P1 P1 โจทย์ไม่บอก แต่โจทย์บอกว่าบอกเป็น P2 นะคะว่าความดันของ P2 อันนี้คือ P2 นะคะ P2 ให้มากกว่า P1 1.5 เท่า เพราะนั้น P1 ครูให้เท่ากับ P P2 มากกว่า P1 1.5 เท่า ครูให้เป็น 1.5 P นี่ P เดิม P1 P P2 มากกว่า P1 1.5 เท่านะเพราะฉะนั้น P1 นี้ครูให้เป็น P เท่ากับ V2 อยากรู้ P2 เท่ากับ 1.5 P โอเคไหมคะเพราะฉะนั้น V2 เท่ากับย้ายไปเลยนะ 1.5 คูณ P ก็คือ 1.5 P เอาอันนี้ย้ายไปจากคูณย้ายไปเป็นหาร 1.5 P เท่ากับตัดตัดเท่าไหร่ 1 V2 เท่ากับ 1 ลิตร V2 คืออะไร ต้องเลื่อนก๊าซต้องเลื่อนก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตรเท่ากับ 1 ลิตร ก็จะทำให้ก๊าซชนิดนี้มีความดันเพิ่มขึ้นเป็น 1.5 เท่า ลดปริมาตรลงจากเดิมปริมาตร 1.5 ลิตร อยากให้ความดันเพิ่มมากกว่าเดิม 1.5 เท่าก็ลดปริมาตรลง ลงให้เหลือเท่าไหร่ 1 ลิตร โอเคไหมคะตอนนี้บางคนอาจจะไม่ชอบอันเนี้ย ไม่ชอบเป็นสัญลักษณ์ ไม่เอาได้ไหม ไม่ทำแบบนี้ได้ไหม ได้ เธอกำหนดเลย P1 เท่ากับเท่าไหร่ดี P1 เท่ากับ 1 แล้วกัน 1 ATM ใช่ไหม P2 ต้องมากกว่า P1 1.5 เท่าก็คือ 1.5 คูณด้วย 1 ATM ก็คือ 1.5 ATM โอเคไหมคะ เอาเป็นตัวเลขก็ได้นะเพราะนั้นถ้าเป็นตัวเลขก็แทนค่าดูนะ V1 P1 เท่ากับ V2 P2 V1 เท่าไหร่ 1.5 P1 เท่าไหร่ ก็คือ 1 เท่ากับ V2 อยากรู้ P2 เท่าไหร่ P2 ก็คือ 1.5 โอเคไหมคะ เพราะนั้น V2 เท่ากับ อันนี้คูณกันก็คือ 1.5 ย้ายตัวนี้ไปจะคูณย้ายไปเป็นหารก็คือ 1.5 เท่ากับ 1 ลิตรคำตอบเหมือนกันไหมคะ เพราะนั้นต้องเลื่อนก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตรเท่ากับ 1 ลิตร ลดปริมาตรลงนะคะ ให้เหลือ 1 ลิตร ก็จะได้มีความดันเพิ่มมากกว่าเดิม 1.5 เท่านะคะ